Al delantero, pero le cortaron el pase.
Se quedó corto con ese pase. Fue buena la concepción de la jugada, pero falló en la
Aprovecha la posibilidad. ¿Será esta vez? Está más atento que todos y recupera el balón. Envío profundo a la carrera. Está habilitado y al arco nomás. Está del fútbol. Ojalá los protagonistas estén a la altura de semejante marco extraordinario. Ahí está el remate.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง coach EFB และคลิปนี้เราก็จะมารีวิวดาแกน stojkovic มิดฟิลด์สายเมจิกจ่ายเนียนยิงก็โหด พร้อมกับอัพเต็มสปีดนะทุกคน ดันค่าพลัง 90 บวกนั่นเองนะ แต่ก่อนจะไปรับชมคลิปหรือว่าการอัพนะ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามแล้วก็ กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ stojkovic ตัวนี้นะทุกคนก็มาจากแพ็คที่พี่โคให้เรา เปิดฟรีนั่นเองนะ ใครเปิดฟรีได้ stojkovic ก็ มาดูแนวทางกันครับ ตัวนี้ได้เลยนะทุกคน สำหรับวิธีอัพนะ อันนี้ก็เป็น auto อยู่นะทุกคน แต่ตามสไตล์ช่องเราก็เน้นดัน 90 บวกเยอะๆนั่นเองนะ เพราะฉะนั้นนะ เราก็จะ ลด dribbling ลงนะทุกคน ผมมองว่ามันเยอะไปนะ ให้เหลือแค่ 9 ก็พอนะ จากนั้นนะครับผมเอาไปใส่ shooting นะทุกคน ไปที่ 7 low body ไปที่ 7 จะเหลือเศษอยู่อีก1นะครับผม เอาไปใส่ Aerial Strength นะ เป็น 1 นะทุกคน ก็จะได้ shooting 7 นะครับผม passing 8 dribbling 9 Dexterity 8 low body 7 แล้วก็ Aerial Strength นะ 1 นั่นเองนะทุกคน แบบนี้นะครับผม Overall ก็จะเหลือ 102 นะ แต่เดี๋ยว เราไปใส่ booster ก็จะได้ 103 นะทุกคน ส่วน booster นะทุกคน ผมแนะนำเป็น Striker Instinct นะครับผม แบบนี้นะ มันจะบวกเรื่องของการจบสกอร์แล้วก็ speed ให้เรานั่นเองนะทุกคน ค่าพลังก็จะแตะ 90 บวกเพิ่มขึ้นนะครับผม สำหรับ stojkovic เวอร์ชันนี้นะครับผมก็จะสูง 175 นะ อายุ 25 ปีนะ เท้าที่นั่นก็จะเป็นเท้าขวานเองนะทุกคน การ์ดก็เป็นประเภท epic นะ ตำแหน่งที่เล่นได้ก็จะมีด้วยกันทั้งหมด 2 ตำแหน่งนะทุกคนนั่นคือ AMF กับ CMF นะ ถ้าใครอยากจะเพิ่มก็เล่น SS ได้นะครับผม Playing Style ก็จะเป็น Creative Playmaker นะทุกคน เรามาดูกันที่ค่าพลังเลยนะทุกคน Overall Rating ก็จะอยู่ที่ 103 นะ หลังจากที่ใส่ booster มานะทุกคน Attacking Awareness ครับผม 79 นะการเล่นเกมรุก Ball Control 99 เลยนะทุกคน Dribbling ก็ 96 ได้ Possession 97 Low Pass การส่งบอล 91 นะทุกคน ส่งบอลถือว่าใช้ได้เลยนะ Lofted Pass นี่ 88 เลยนะทุกคน Finishing การจบสกอร์ 87 นะครับผมเกือบถึง 90 เลยนะ Heading ลูกกลางอากาศไม่ค่อยดีนะคน 66 Set piece นะครับผมลูกตั้งเตะ 92 นะทุกคนบอลโค้งก็ 90 เลย เกมรับก็ไม่ดีอยู่แล้วข้ามไปเลยนะทุกคน ในส่วนของ speed นะครับผม speed จะอยู่ที่ 84 นะ speed ต้นนี้ก็แต่หลัก 90 เลยนะครับผม Kicking Power ก็ 90 เช่นเดียวกันนะทุกคน Jumping การกระโดด 64 นะ การเข้าปะทะก็ไม่ดีนะทุกคน 72 Balance 80 แล้วก็ stamina นะทุกคน 81 อาจจะวิ่งไม่ได้ทั้งเกมนะ แล้วก็การใช้ 2 เท้านี่ very high เลยนะทุกคนถือว่าทำได้ดีเลยนะ หลังจากที่เราไปดันค่าพลัง 90 สีฟ้าบวกมานะ ก็จะเพิ่มมา 1 ถึง 2 3 ค่าพลังเลยนะทุกคน booster ก็อย่างที่บอกไปนะ Striker Instinct นะครับผม ส่วนของ Player Skill นะทุกคนก็จะมี double touch มาให้นะ Must side turn Cut behind turn Sole Control ครับผม Long range curler Long range shooting Heel trick First time shot One touch pass Outside curler นะ Player Skill ก็ถือว่าให้มาค่อนข้างดีนะทุกคน ส่วนใหญ่ก็จะเป็น skill เลี้ยงนะ แล้วก็ skill ส่งบอลนะทุกคน มี skill ยิงมาให้ 1 skill 2 skill นะครับผม skill ส่งบอลก็ 2 skill นะทุกคน ถ้าใครอยากจะเพิ่มผมก็แนะนำนะ ถ้าอยากได้ special one touch ก็ใส่ Flip Flap เข้าไปนะทุกคน แล้วก็ skill ส่งบอลนะ อีกสัก 2 skill นะ Low Lofted Pass กับ Through Passing นะทุกคน skill แทงทะลุช่องนั่นเองนะ เพราะ one touch pass มีแล้วนะ แล้วก็พวก skill ยิงไกลนะคน อย่าง Dribbling Shot Knuckle Shot Rising Shot อะไรอย่างนี้นะ ก็สามารถใส่เข้าไปได้นะ เพราะว่าไม่มี skill ยิงไกลเลยนะทุกคน ประมาณนี้เลยนะ เดี๋ยวเราไปดูต่อในเกมเลยนะทุกคน Stojkovic เวอร์ชันนี้นะทุกคนก็จะเหมาะกับตำแหน่ง AMF กลางสนามนะ เป็นตัวปั้นเกมหลักเลยนะทุกคน โดยความที่ใช้เท้าสองข้างได้ดีนะครับผม ทำได้ดีทั้งการจ่ายทะลุช่องจ่ายออกข้างนะทุกคน หรือว่าจะเป็นยิงไกลจากแถว 2 อย่างนี้นะ ก็ถือว่าทำได้ดีเลย ก็จะไม่เหมาะกับการเอาไปยืน CMF นะ เพราะว่าด้วยค่าพลังนะทุกคนมันจะเด่นเรื่องของเกมรุกมากกว่านะทุกคนผมว่าไปยืน AMF นี่เหมาะสุดแล้วนะ หรือถ้าใครอยากจะขยับขึ้นสูงกว่านี้ทุกคนเอาไปยืน SS นะเพิ่ม ตำแหน่งให้แกเข้าไปนะก็เล่นได้เหมือนกันนะทุกคน แต่ว่า Playing Style มันจะไม่แสดงผลนะ เพราะว่าเป็น Creative Playmaker ผมว่าเล่น AMF นี่เหมาะสุดแล้วนะทุกคน เป็นตัวปั้นเกมชั้นดีเลยนะ จุดเด่นของแกเลยนะทุกคนนั่นก็คือการครองบอลนะครับผม ค่าพลังการเลี้ยงบอลการครองบอลนี่หายห่วงเลยนะ 90 ปิมปิมเก็บแต่หลักร้อยเลยนะคุณ คือถ้าเราไม่ดัน 90 ค่าพลังอื่นนะ การเลี้ยงบอลนี้ไปได้ถึง 100 ทุกค่าพลังเลยนะทุกคน จ่ายบอลก็ดีนะทุกคนโดยเฉพาะบอลสั้นนะ 91 สำหรับผมนี่โอเคแล้วนะทุกคน มี skill one touch pass มาให้ด้วยทำชิ่งนี่หายห่วงเลย ยิงไกลแรงนะทุกคน Kicking Power ก็ 90 เลยนะครับผม เรื่องความเร็วก็หายห่วงนะ speed ต้นนี่ 90 ในตำแหน่ง AMF นี่พอแล้วนะทุกคน ลูกตั้งเตะก็ทำได้ดีนะครับผม ใครจะเอาไปเปิดเตะมุมนี้ก็ ค่าพลัง 92 เลยนะ จุดด้อยนะทุกคนสำหรับตัวนี้เกมรับนี่ไม่ช่วยเลยนะทุกคน อย่าไปหวังในเรื่องของการลงมาช่วยเกมรับนะ ลูกกลางอากาศก็ไม่ดีนะทุกคนตัวไม่ได้ใหญ่นะครับผมไม่ได้สูง ค่าจัมน้อยค่า heading ก็น้อยนะทุกคน การเข้าปะทะอย่างนี้ก็ไม่ต้องพูดถึงเลยนะ น้อยเหมือนกันนะทุกคน โดนกระแทกโดนเบียดอาจจะ ล้มง่ายเลยนะ แต่ว่าผมว่า balance กับการเลี้ยงบอลก็โอเคอยู่นะทุกคน น่าจะพอช่วยได้ในระดับหนึ่งเลยนะ สรุปเลยนะทุกคน stojkovic เวอร์ชันนี้นะครับผมก็จะเป็นจอมทัพสายคลาสสิก เน้นจ่ายแม่นนะทุกคนครองบอลเหนียวยิงคม เหมาะมากสำหรับคนชอบ AMF ที่เน้นเกมบุกล้วนๆนะ แต่ต้องมีตัวช่วยเกมรับคอยซ้อนด้วยนะทุกคน ผมให้คะแนนสำหรับ stojkovic เวอร์ชันนี้นะ ผมให้ 8 เต็ม 10 เลยนะทุกคนเรื่องเกมรุกการเลี้ยงบอลการครองบอลนี่ ทำได้ดีมากๆเลยนะ ก็ประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับการรีวิว stojkovic เวอร์ชันนี้นะ พร้อมกับแนวทางการอัพเต็มสปีดนะทุกคน ดันค่าพลัง 90 บวกเยอะๆนั่นเองนะ ถ้าใครชอบวิธีอัพแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเลยนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ